กลุ่มเครือข่ายธุรกิจวิทยุชุมชนนะคะได้ชุมนุมที่บริเวณหน้าสำนักงานกสทช.วันนี้เพื่อเรียกร้องให้กสทช.ยุติการจับกุมสถานีวิทยุชุมชนจนกว่าจะมีการประกาศหลักเกณฑ์ตามแผนแม่บทที่ชัดเจนหลัง2 เดือนที่ผ่านมานั้นมีการจับกุมไปแล้วกว่า 60 แห่งค่ะ กลุ่มเครือข่ายวิทยุธุรกิจภาคประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้รวมตัวกันยื่นข้อเรียกร้องต่อกรรมการกสทช.หลังถูกกสทช.พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกจับกุมสถานีวิทยุในเครือข่ายรวมกว่า 60 แห่งโดยเห็นว่ากสทช.เลือกปฏิบัติและใช้กฎหมายเข้าจับกุมผิดประเภทโดยเรียกร้องให้กสทช.ยุติการจับกุมชั่วคราวจนกว่าจะประกาศใช้ร่างหลักเกณฑ์และประเภทของสถานีวิทยุตามแผนแม่บทที่กำหนดแต่ขณะนี้ยังไม่มีการประกาศใช้แต่อย่างใด
แล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยนะครับ ท่านถึงดำเนินการตามกฎหมาย เพราะตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายใด ๆ เลยนะครับ ที่จะออกใบอนุญาตให้พวกเราได้
ขณะที่ประธานด้านกิจการกระจายเสียงกสทช.ยืนยันที่ผ่านมาได้เปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการสถานีวิทยุทุกประเภทมาลงทะเบียนเพื่อแจ้งความจำนงในการใช้สิทธิทดลองออกอากาศชั่วคราวโดยไม่ได้เลือกปฏิบัติ
ใช้ คนมาชุมนุมเพื่อที่จะเรียกร้องถึงประโยชน์ของกลุ่มตัวเองเนี่ยนะครับมันบางครั้งก็มันเป็นสิ่งที่ทำให้องค์กรกำกับดูแลทำงานยากขึ้นนะครับควรที่จะใช้ช่องทางที่ถูกต้องครับ
สำหรับร่างหลักเกณฑ์นั้นการแบ่งประเภทวิทยุชุมชนกสทช.อยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นเพื่อให้ใบอนุญาตสถานีวิทยุใน3ประเภทได้แก่วิทยุชุมชนวิทยุสาธารณะและวิทยุธุรกิจโดยคาดว่าจะประกาศใช้ได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่ะ
ใหม่ของเรานะครับก็ได้รับ